มีคนถามครับหลวงตาทำไมต้องสวดมนต์ทำไมต้องปฏิบัติธรรมครับ
เตรียมตัวตายไงทุก มีคนถามหลวงพ่อเหมือนกันนะตรงนี้ทำไมต้องสวดหลวงพ่อ
ครับ
หนูก็ทำดีอยู่แล้ว เองจะเอาดีแค่นั้นหรือไง
อืม
เองจะเอาแค่ดีแค่ชาตินี้ไม่ได้ท่านบอก
ครับ
เพราะว่าพุทธมนต์มันมี มีโลกธรรม พุทธมนต์เนี่ยที่เราสวดเนี่ย ถ้าเองเข้าถึงเนี่ยมันก็จะได้ทั้งโลกและธรรม ทำไมต้องกินนอนสวดมนต์เนี่ยคนก็ถามเหมือนกัน
ครับ
ลองนอนแล้วไปตามคลื่นของพุทธมนต์เด็ก ไม่กี่เดือนหรอกท่านจะรู้ว่า จิตไปกับพุทธมนต์มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
จิตไปกับพุทธมนต์
ถูก
ครับ
มันจะไหลเข้าไปในจิตมันก็ไหลเข้าไปที่ธาตุ
โอ้โห
เพราะจิตนำพุทธมนต์เข้ามา
ครับ
นอนนี่แหละ แล้วมันก็จะฝันไปตามกระแสของพุทธมนต์ กระแสของกรรม โดยเฉพาะ ในอดีตที่เราบันทึกความดีไว้เนี่ยมันจะไปตามคลื่นตรงนั้นนะ
ครับ
เพลินนะ ไม่สังเกตเราหลวงตาชอบนอนนะ มาถึงก็นอนเลยเปิด
ครับ
ยินเสียงสวดก็สวด
อืม
กำหนดไปคลื่นไป เราก็จะคิดว่าเออ เดือนนี้ลุงเขาจะเบิกสามแสนใช่ไหม ประมาณนี้แหละมันจะคิดออกว่าเอามาจากไหน <laughs> เอ้า คนนักธุรกิจอะ นักธุรกิจบุญเลยนักธุรกิจ โลก ใช้ได้หมดเลย
ครับ
ไม่ต้องนั่งให้มันเมื่อยหรอก นอนน่ะเปิดบทสวดแล้ว แล้วก็จิตไปตามคลื่นน่ะแล้วก็พิจารณาชีวิต ใครป่วยก็ไปตาม ธาตุที่ป่วย อย่าไปอย่าไปที่อื่น เพราะจิตเรานำคลื่นมา
ครับ
ใช่ไหมมันก็ไปตาม สิ่งที่เราป่วย มันก็จะค่อยๆปรับธาตุเรา
อืม
ไม่กี่ปีก็หายฮะ
ครับ
ไม่ใช่หายวันเดียวแล้วทุ
<laughs>
เป็นแผลใส่ยาครั้งเดียวหายไม่มีอ่ะ
อืม ขนาดไม่สบายยังต้องกินยาตั้งหลายวันกว่าจะหายนะครับ
ถูก ถูก ยิ่งโรคใจนะต้องใช้เวลาหลายปีหน่อย
ครับ โรคใจนะครับหลวงตา มันมายังไงครับ
โอ้มันมาจาก <laughs> มันมาจากกิเลสตัณหาอุปทาน
ครับ
มันมาจากความไม่รู้ มันมาจากความยึดติดอันนี้ของกูอันนี้ลูกกูอันนี้สมบัติกูรถกู รองเท้ากูอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็เลยยึดติดไง
ครับ
ใครจับไม่ได้เลย ใครจับแล้วเคืองเลย ใช่ไหม
อ๋อ
มันตามไปถึงโลกวิญญาณ
ติดไปถึงตอนตาย
พอตายแล้วติดเกาะตรงนั้นเลย
ครับ
พอคนไปแตะแค่นั้นน่ะยังโกรธเดีย เอาถึงตายเลยนะ
หวงยัน
ใช่
ตายแล้วยังหวงอยู่
เกิดเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชินไปชินไป
ครับ
มันก็เกิดความเคยชิน
อ๋อ ครับ อืม เพราะอย่างมีคนถามว่าอย่างตอนเด็กๆนะครับ หลายคนตอนเล็กๆเขาก็ยังไม่มีอารมณ์แบบโกรธอารมณ์โมโหอารมณ์ริษยาแต่ทำไมโตขึ้นโตขึ้นทำไมมันถึง
เจอรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกาย เจอวัตถุ เจอสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบันนะ
ครับ
ติดวัตถุ
อืม
มันก็เลยติดไป
อ๋อ
ติดไปตามสังคม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขา ถามว่าถ้าเกิดเขาหักหากมีลูกไงครับ ถ้าเขาจะป้องกันให้ลูกเขาเนี่ย ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ คือน้อยที่สุด
ต้องย้อนยุคไป
นะครับ
ย้อนยุคไปห้าสิบปีที่แล้ว
เขาทำยังไงกันครับ
ทำผิดนิดหน่อยกระทืบเลย
<laughs>
เอาจริง
ครับ
หลวงตาไปโรงเรียนเนี่ยสายนะครึ่งโลนะทุก ขนาดเอาหนังสือไปไว้ในตูดเราก็ยังเอาออกนะไอ้หนังสือเอาออก ตีเลยนะครูอ่ะ
ครับ
เห็นครูไกลๆไม่ได้หรอกหลบ กลัว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ล่ะโอ้บุหรี่มวน
<laughs> เพื่อน
ขอบุหรี่ครูอีกครูขอบุหรี่แล้วอีก
ครับ
ต่างกันไหม
บอกไม่กล้าตีลูกเห็นลูกเจ็บแล้วเป็นทุกข์
กระทืบมาเลยไม่ต้องตีมันหรอกมันทำผิด
<laughs>
มันจะจำไว้จนมันไม่ทำอีก
ครับ
เด็กๆอ่ะ
อืม
เป็นไงตามใจมันทุกวันนี้เป็นไง
แล้วก็เป็น
วุ่นวายทั่วโลก
พ่อแม่ก็มาปวดหัวทีหลังนะครับ
โอ้โหหัวปวดปวดหัว
อ๋อ แล้วก็บอกว่าลูกไม่เชื่อฟัง
ว่าจะไปเชื่ออะไรไงก็ไม่ ไม่ปรับตั้งแต่เด็กอะ
ไม่ปรับตั้งแต่เด็ก
ถูก
ครับ อืม
ต้องสอนตั้งแต่เด็ก
ครับ แล้วการพยายามให้เขาได้เข้ามา ได้ยินเสียงสวด ได้เห็นพระ ได้เริ่มสวดมนต์
โอ้ยุคนี้ยากนะจุ ยุคนี้ยาก ยกเว้นไม่มีทางจะไป
อ๋อ
ไม่รู้จะไปไหนอะ
ครับ
จำเป็นต้องมานั่งมานอนกินไข่พะโล้จับฉ่าย อ้าวผัวก็ทิ้งแล้วลูกก็ทิ้ง
<laughs> ครับ ครับ
พ่อแม่ทิ้ง
อืม
มันจะไปไหน เป็นที่พึ่งสุด ที่ตรงนี้เป็นที่พึ่งอะ
ครับ
เลยพึ่งจากชาตินี้ไปหลายๆชาติ
โอ้
เหมือนสมัยก่อนน่ะตัวโดนพม่าจับไปเนี่ย
ครับ
เออ เขาลอยหวายนะเว้ยลอยหวายเท้า
อืม
ลอยหวายนะในเท้าเนี่ยก็ลอยอะ
ครับ
โอ้โหมันเจ็บนะทุก
<laughs>
ไปถึง แม่ชีไอ้คนมึงเขาก็ขอบวช
ครับ
เขาให้บวชนะบวชพระเขาให้บวช เพราะเขาพุทธเนี่ย เออรอดไป
อืม ครับ
เนี่ย ได้ดีในอนาคตได้ดี
อย่างนี้การโดนทิ้งหรือการเป็นทุกข์มันก็มีส่วนดีที่ทำให้เราได้มีโอกาส
ถูก
ได้เข้ามา
ถูกอย่างนี้นะโดนทิ้ง
โดนทิ้ง
ใช่ ไม่มีที่ไป มาสวดมนต์ที่นี่สวดสวดเพลินสวดเพลินแล้วสวดไม่กี่วันเฮ้ย นี่ มันก็พิจารณาแล้วกูกลับไปเขาโดนเขาทิ้งกูแน่เลย <laughs> อยากกันนั้นอะไรกูบวชนี่ดีกว่า อ่าเณรมีความคิดอ่ะ อ้าวใครใครเจอเณรครั้งแรกจะรู้เลย เข้ามาสวดไม่กี่วันใช่ไหม
ครับ
เออสวดเสร็จไม่กี่วันเขาก็ตัดสินใจบวชเลย เขาตัดสินใจเองนะ
อ่าอ่า
ไม่มีใคร แนะนำเขาว่าต้องบวชนะเขาบวชเลยเขาไม่กลับเลย
มีความรู้สึกแล้ว
เสร็จแล้วเขาไม่นึกถึงใครเลยที่อยู่นะ
พ่อแม่ไม่คิดถึงเลย
ไม่เลยถามบอกไม่
ครับ
แสดงว่าโดนทิ้งอ่ะ
อืม
อ้าวก็ถูกแล้ว
<laughs>
มันไม่มีสายใยไง
ครับ
มันไม่สมบูรณ์นะฮะ
อืม
เนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดอ่ะ
เณรเลือกที่จะทิ้งก่อนนะครับ
ใช่
อ๋อ ทิ้งก่อนติดนะครับ
ใช่
อืม
ตัวถ้ามีลูกนะ
ครับ
เนี่ยเอาแบบนี้เนี่ยนะ มีเมียแล้วก็ทิ้งเลย
ทิ้งทั้งเมียทิ้งทั้งลูกนะครับ
ใช่ให้มันหากินเองใช่
ให้เมียมาบวชชีให้ลูกมาบวชเณร
เดี๋ยวเขาก็จะหาไปยังไงเอ้ย พอโดนทิ้งแล้ว พาลูกไปบวชดีกว่า
อ๋อ
อยู่คนละวัด
ครับ เป็นการสร้างบารมีแบบหนึ่งนะครับ
ถูก
แล้วก็ไปหาใหม่
ใช่
แล้วให้เขามาบวชใหม่
ถูก
โอ้
อ้าวมันมีอยู่ที่ ต้องไม่เห็นที่ท่านคนเก่าๆรู้ มันมีคนคนหนึ่งอะ มีแฟนเมื่อไหร่นะมันเอามาทิ้งไว้ที่วัด
ครับ
ใช่ตอนนี้ยังบวชอยู่ก็มี
อ๋อ
สึกไปแล้วก็มี
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง คนละพูน มีผัวเมื่อไหร่ยุให้ผัวบวช
อ๋อ
แล้วมันไปมีใหม่
<laughs>
ยุมาสองสามคน
อืม
เขาคิดเองเขาคิดเอง
ครับ
เขาว่าทำอย่างเงี้ยคือจะต้องได้บุญไง
โอ้
เขาก็เลยมีผัว เสร็จแล้วก็ยุผัวมาบวช
ครับ
แล้วเขาไปมีใหม่ แล้วก็ยุยุมาบวชอีก
อ๋อ ครับ
แต่ปรากฏว่าผัวที่บวชนะสึกทุกคน
<laughs>
คือความคิดของมนุษย์อะ
ครับ
นึกว่าจะบุญไง มันก็ได้อยู่นะพูดถึงมันสั้นไงมันได้สั้นพอเขาบวชไปเขาไม่ทำกรรมฐานเขาก็สึกแล้ว
อืม บวชแต่ว่าไม่ได้ฝึก
ไม่ได้ฝึกมันก็อยู่ไม่ได้จุ
ครับ
เนี่ยอยู่นี่เหอะถ้าไม่สวดมนต์อยู่ไม่ได้หรอก ตัวถ้าไม่สวดมนต์ตัวต้องคิดอยู่แล้ว
โอ
หรือไม่ก็เล่นโทรศัพท์
้ ครับ
มันก็ไปทางโลกอยู่ดีอ่ะ
แล้วมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ
โอ้ สะสมไปแล้วก็มันไม่อยู่แล้ว
อืม ที่ว่าใหม่ๆมาก็ขยันเกือบทุกคนนะครับ
<laughs> ถ้าไม่มีพื้นเก่านะไม่มี อดีตไม่ไม่ค่อยจะมีนะอยู่ยากแล้ว
อืม
ต้องเอาปัจจุบันเป็นหลักนะ
ครับ
เอาวันนี้เป็นหลักละวันนี้ต้องทำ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 
ครับ
ปีแล้วปีเล่ามันก็วันนี้แหละ
อืม คือบังคับตัวเอง
ใช่
มีข้อวัดให้ให้แก่ตัวเอง
มันมีพระอยู่องค์หนึ่งอ่ะ
ครับ
ท่านเดินผ่านไปที่ถ้ำสมัยก่อนนะมันพระธุดงค์มันผ่านไปมันฉันข้าวท่านก็มองหลวงตา ท่านบอกโอ้หลวงตานี่ปรารถนาใหญ่นะท่านขนาดไม่ได้บอกนะ
อ๋อ
หลวงตาต้องคิดทุกวันนะบอก พรุ่งนี้ต้องเต็ม
ครับ
พรุ่งนี้ต้องเต็ม
อืม
คือบารมีต้องเต็มไง <laughs> ถ้าหลวงตาคิดอย่างนี้ทุกวันนะไม่สึก
อืม
แล้วก็จะคิดออกว่าจะทำไง
ครับ อย่างเรื่องการปรารถนาใหญ่นะครับหลายคนกังวลไม่กล้าปรารถนาเพราะคิดว่าการปรารถนาใหญ่มันต้องมีภาระมากมันต้องเหนื่อยมันต้องเจอ้อุปสรรคเยอะ
โอ ย ใหม่ๆมันจะมีภาระอะไร ใหม่ๆก็สวดมนต์นะ
อ่า
มันจะมีภาระโน่นอีกกลับข้างหน้าโน่น
ครับ
ไม่ใช่ ปรารถนาปั๊บมีภาระเลยที่ไหนอ่ะ <laughs> กว่าพอปรารถนาปั๊บสายใยจิตเรากับโพธิสัตว์ในอดีตเนี่ย
ครับ
และสายใยกลัวจะ ภาวนาสวดมนต์ภาวนาเข้าไปในสายใยแล้วนะ
อื
กลัวจะรู้ว่าเราสร้างบารมีสิบเริ่มต้นจากตรงไหนเคยทำมานานแค่ไหนโน่นน่ะ
ม ครับ อ๋อมันรู้เริ่มรู้
ฐานต้องมีฐานนะ
ครับ
ในกรรมฐานนะต้องมีฐานนะใช่ไหม
อืม
พอมีฐานโน่นล่ะ หลายภพชาติข้างหน้าหน่อยนะ
ครับ
ถึงจะร้อยคูณร้อย
เพราะว่าไม่ว่าจะปรารถนาเล็กหรือใหญ่เราก็มีภาระทุกคนก็มีความทุกข์มีทุกคน
โอ้มัน หลวงพ่อท่านอธิบายชัดๆไหนๆเองก็เกิดแต่ตายอยู่แล้วล่ะ
นะครับ
เองก็ปรารถนาเองก็ทำไปค่อยๆทำ
อ่า
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
นี่คนเชื่อไง เชื่อว่าเกิดแล้วต้องตายไง
อืม
เออเชื่อว่านรกสวรรค์คือเชื่อเรื่องของกรรมไง
ครับ
เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามาจากมนุษย์อย่างเรา ใช่ไหมพระพุทธเจ้าพระปัจเจกหรือพระอรหันต์หรือใครก็ตาม ก็มาจากโลกเนี่ย
อ๋อครับ
มันเป็นของใครโลกไม่ใช่ของใคร ของทุกคน ที่ต้องจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ครับ
แล้วเอาอะไรไปได้ล่ะ
อืม
ไม่ได้ กรรมคือการกระทำคือการบันทึก กายกรรมวจีกรรมมโนธรรมมโนกรรม ทำกรรมอะไรไว้มันก็อยู่ตรงนั้นแต่จิตเราเป็นตัวบันทึกอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันรู้จริงๆอ่ะใช่ไหม
อืม
เราทำไมต้องบันทึกในสิ่งที่ไม่ดีล่ะ
ครับ
เพราะเราต้องมาเกิดมาอีกในโลกต้องมาใช้มันอ่ะต้องมารับมันอ่ะ คิดยากไหมตัวว่า
มัน อืมครับ
ไม่คิดไม่คิดไม่ยากหรอก
เหมือนว่าถ้าหากเราปรารถนาใหญ่เราก็จะมีพวกกับผู้ที่เป็นใหญ่
แน่นอนเลยฮะ
ผู้ที่เป็นประโยชน์ผู้ที่สร้างบารมี
ถูก สายใยแห่งกรรม
อ๋อครับ
สายใยแห่งเผ่าพันธุ์
เข้าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ตุ๊เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใหญ่เนี่ยข้างหน้าตุ๊เกิดเล็กไหม
อ๋อคนมันถึงต่างกัน
มันต่างกันแน่นอนอย่างน้อยๆ เกิดมาแล้วเราก็เป็นลูก ลูกโพธิสัตว์แหละเพราะเราเป็นสายใยเดียวกับท่าน
อ๋อ
ท่านก็ต้องใช้เราเพราะ ใช้เราแล้วมันมีประโยชน์ ทำให้ท่านไปได้เร็ว ถ้าใช้คนอื่นไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ถามว่าช้าไหม ช้า นี่เขาเรียกว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง สายใยแห่งกรรม มันต้องพิจารณานะพูดถึง เออเรามาสวดมนต์เนี่ย ต้องเข้าใจในฐานเลยอ่ะอันดับแรก ต้องเข้าใจฐานนะ ยิ่งยุคนี้นะ ต้องมีฐานอย่างเร็วที่สุดเลย เพราะมันอยู่ยาก โดยเฉพาะโรคโรคระบาดเนี่ย โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ย ต้องระวังไม่ให้มันเกิด ระวังก็ต้องระวังการกิน เออกิน <laughs> นอนหายใจประมาณเนี้ย มันต้องใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึก คือเราห่างจากความรู้สึกทางโลกมาอยู่อย่างเงี้ยสวดมนต์มันมีสายใยกับพุทธมนต์ มีสายใยกับไตรสรณาคม เวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเรามองไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึก เราจะไปไม่ไปเราจะกินไม่กิน คือโลกมันเป็นทุกคนแหละ แต่มัน หนักเป็นเบา เบามันก็หาย ง่ายไม่ใช่ยากอะไรแต่มันยากอย่างเดียวว่าเราจะกินนอนสวดมนต์ได้ไหมล่ะ ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ย้อนมาเรื่องของคำว่าปฏิบัติธรรมครับหลวงตาเขาอยากให้หลวงตาขยายความคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย มันคืออะไรมันปฏิบัติอะไรธรรมคืออะไร
คำว่าปฏิบัติมันเป็นคำอะไรอะ คำบาลีแหละ
ครับ ประพฤติปฏิบัติเนี่ย
ธรรม
ธรรม
ไม่ไม่ค่อยได้พูดอะ มีพูดอย่างเดียวว่า ต้องทำกรรมฐาน
ครับ
คำว่ากรรมฐานก็คือจิต ใช่ไหม
อืม
กรรมก็คือการกระทำ ฐานก็คือจิตให้จิตมันมีฐานในความรู้ ใช่ไหม ถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยคำว่าธรรมคือธรรมชาติธรรมชาติคือมีทั้งดีและไม่ดี
ปฏิบัติให้เข้าใจธรรมชาติ
ถูก
อืม
ทั้งดีหรือไม่ดีใช่ไหมล่ะเออ
ครับ เพราะถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของทุกอย่างทั้งคนสัตว์เราก็จะไม่ทุกข์ตาม
ถูก
เหตุที่เราได้รับ
ถูก
อืม
ปฏิบัติทำไมอ่ะมาทำทำไมอ่ะ
ครับ
ทำเพื่อหลีก หลีกเวลามีทุกข์เนี่ย เราก็จะหลีกเอา
อืม
หาวิธีบรรเทาทุกข์อ่ะ
ครับ
เวลามีสุขเราก็ไม่ติดไง
ครับ
เพราะเราจะต้องเตรียมตัวตายไง
อ๋อ อย่างทำไมหนูถึงโดนโกงทำไมหนูถึงโดนทิ้งทำไมหนูถึงโดนด่าโดนว่า
มันต้องมีสาเหตุนะ
ครับ
สาเหตุมันก็มาจากอดีตและสาเหตุมันก็มาจากปัจจุบัน
อืม
บางเรื่องมันก็มาจากอดีตบางเรื่องก็มาจากปัจจุบันเนี่ย
ครับ